หยุดฮาแลนด์ก็เหมือนหยุดแมนซิตี้ได้ มันฟังดูง่าย แต่ใครจะคิดว่าแอสตันวิลล่าจะทำได้จริง และชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่ 3 แต้มธรรมดา แต่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนแรงๆถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาและแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่า ฤดูกาลนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิดอีกต่อไป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด เกมนี้แอสตันวิลล่าทำในสิ่งที่หลายทีมอยากทำแต่ทำไม่ได้ พวกเขาหยุดเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ได้ และเมื่อตัวเขาหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งทีมก็ชะงักไปทั้งระบบ ตั้งแต่เริ่มเกมเราเห็นได้ชัดเลยครับว่าวิลล่าเตรียมการมาดีมาก อูไน เอเมรี่ไม่ได้แค่สั่งให้ลูกทีมถอยลงไปอุด แต่จัดระบบที่เน้นความแน่นหนาและการบีบพื้นที่แบบชาญฉลาด คู่เซนเตอร์อย่างเอสรีคอนซากับเปาตอเรสเล่นเหมือนเงาของฮาแลนด์ตามประกบทุกจังหวะ ไม่ปล่อยให้ขยับฟรีแม้แต่นิดเดียว ส่วนแดนกลางอย่างอามาดูโอนาน่าและบูบาก้ากามาร่าก็ยืนซ้อนชั้น 2 คอยดักทางบอลทุกครั้งที่ซิตี้พยายามเจาะเข้ามา ผลลัพธ์คืออะไร ฮาแลนด์ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ แค่ 4 ครั้งตลอดเกมครับ มันน้อยจนน่าตกใจสำหรับคนที่ยิงกระจายเกือบทุกนัดก่อนหน้านี้ และที่สำคัญไม่มีจังหวะไหนที่เขาได้ยืนโล่งเพื่อจบสกอร์เลย เอเมรี่พูดหลังเกมได้ชัดเจนมากว่า เราต้องใช้ทั้งแท็กติก ฟอร์มของแต่ละคน และการช่วยกันของทั้งทีมเพื่อหยุดเขาให้ได้ และพวกเขาทำได้จริงๆครับ ด้วยความมุ่งมั่นแบบ 11 คนช่วยกันตลอด 90 นาที นี่ไม่ใช่การเล่นแบบปาฏิหาริย์แต่เป็นการวางแผนอย่างละเอียดและมีวินัยสูงสุด และนี่แหละครับ คือคำตอบของคำถามที่ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกอยากรู้ จะหยุดฮาแลนด์ยังไง คำตอบแรกถูกเขียนไว้แล้วที่วิลล่าพาร์คคืนนี้ เมื่อฮาแลนด์ถูกปิดตาย คำถามต่อมาที่ทุกคนคิดเหมือนกันก็คือ แล้วใครจะยิงให้แมนซิตี้ ใช่ครับ ฮาแลนด์คือเครื่องจักรทำประตูของทีม เขายิงไปแล้วถึง 11 ลูกในพรีเมียร์ลีก แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจะเห็นสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า คนที่ยิงรองจากเขา ไม่ใช่เดอบรอยน์ไม่ใช่โฟเดน แต่คือคู่แข่งที่ทำเข้าประตูตัวเอง 2 ลูกจากนักเตะเบิร์นลี่อย่างมักซิมเอสเตฟ ส่วนคนอื่นๆ อย่างฟิลโฟเดน ติจานี่เรนเดอร์ส รารานแชกี้ หรือมาเทอุสนูเวส แต่ละคนยิงได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นครับ มันสะท้อนชัดเจนว่าเกมรุกของซิตี้ตอนนี้กำลังพึ่งพาฮาแลนด์มากเกินไป ในเกมกับวิลล่า เราเห็นภาพนั้นชัดเจน ฮาแลนด์แทบไม่มีโอกาส และเมื่อเขาเงียบ เกมของซิตี้ก็เงียบตาม ไม่มีใครสอดขึ้นมาทำทาง ไม่มีใครกล้ายิงจากระยะไกล หรือเสี่ยงสร้างจังหวะใหม่ แม้พวกเขาจะครองบอลได้มากกว่า แต่ทุกอย่างเหมือนตันอยู่ที่แดนหน้า นี่คือความจริงที่เป๊ปคงไม่อยากยอมรับ ว่าซิตี้ในตอนนี้ขาดคนแบ่งเบาภาระการยิงประตูจากฮาแลนด์ และถ้าไม่เร่งแก้ตรงจุดนี้ ความฝันในการป้องกันแชมป์อาจเริ่มสั่นคลอนตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยก็ได้
เป๊ป กวาร์ดิโอลา ชื่อที่มักมาพร้อมคำว่า อัจฉริยะทางแท็กติก แต่ในเกมนี้กลับกลายเป็นว่าแผนของเขาไม่ work เลย
เป๊ปพยายามปรับทีมให้สมดุลโดยให้จอห์น สโตนส์ขยับขึ้นมาเล่นกลางสนาม แทนตำแหน่งของโรรี่ที่ยังไม่พร้อมลงเล่น แต่ผลที่ออกมากลับตรงข้าม เพราะเมื่อสโตนส์ดันสูงขึ้น แนวรับของซิตี้กลับเปิดช่องว่างให้รูเบน ดิอาสต้องรับภาระหนักเพียงลำพัง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่อูไน เอเมรี่รออยู่ เขาใช้ความเร็วของโอลี่ วัตกินส์ไล่กดดันจากแดนหน้า บีบให้ดิอาสและสโตนส์ต้องคืนหลังบ่อยครั้ง จนเกมรุกของซิตี้ชะงักไปหมดเมื่อไม่มีโรรี่ จุดคานสมดุลของแมนซิตี้หายไป ติจานี่ เรนเดอร์สที่ถูกจับยืนต่ำแทนไม่สามารถคุมจังหวะเกมได้ การต่อบอลจากหลังไปหน้าไม่ลื่นเหมือนเคย และที่สำคัญไม่มีใครคอยปิดช่องเวลาทีมเสียบอล ผลลัพธ์คือแมนซิตี้กลายเป็นทีมที่เปราะบางกว่าที่เคย ทั้งในเกมรุกและเกมรับ พร้อมโดนสวนทุกเมื่อ มันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องคนเจ็บหรือฟอร์มตก แต่นี่คือสัญญาณว่าแท็กติกของเป๊ปกำลังต้องการการอัปเดตครั้งใหญ่ ก่อนที่เครื่องจักรสีฟ้าจะเริ่มสะดุดมากกว่านี้
และถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนของเกม มันต้องเป็นจังหวะนั้น นาทีที่แมตตี้ แคชปล่อยลูกยิงสุดเฉียบขาดเข้าประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ชายที่แฟนๆวิลล่าเรียกว่าโปลิชคาฟูกลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนนั้น ลูกยิงของเขาไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากแผนที่ซ้อมมาอย่างละเอียด ลูกเตะมุมเล่นสั้น บอลถูกไหลย้อนมาที่แคชตรงกรอบเขตโทษ เขาใช้เท้าซ้ายกดเต็มแรง ส่งบอลพุ่งโค้งย้อนเสาอย่างแม่นยำ จานลุยจิ ดอนนารุม่าพุ่งสุดตัวแต่ไม่มีทางถึง และเสียงเฮก็ดังกระหึ่มไปทั่ววิลล่าพาร์ค สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้อยู่เบื้องหลังประตูนั้นคือออสติน แม็กฟี โค้ชลูกตั้งเตะของวิลล่า ชายที่เพิ่งผ่าหัวเข่ากลับมานั่งคุมเกมบนไม้เท้า และเมื่อเห็นบอลพุ่งเข้าประตู เขายิ้มกว้างสุดหัวใจ เพราะรู้ดีว่าการบ้านที่ทำมาทุกวัน มันตอบแทนในจังหวะเดียวนี้ แมตตี้ แคชเองก็พูดหลังเกมแบบตรงไปตรงมาว่า จริง ๆ แล้วลูกนั้นไม่ใช่จังหวะที่ตั้งใจให้ผมยิงด้วยซ้ำแต่นั่นแหละครับ ฟุตบอลมันสวยงามตรงนี้ จังหวะที่ไม่ได้วางแผนกลับกลายเป็นประตูประวัติศาสตร์ และอย่าลืม นี่คือเกมที่ทำให้วิลล่าชนะในลีก 4 นัดติดต่อกัน ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1936 จากทีมที่เปิดฤดูกาลแบบไร้ชัย กลับลุกขึ้นมาเฉิดฉาย ด้วยหัวใจแห่งทีมเวิร์กและความเชื่อมั่น ในค่ำคืนนั้นวิลล่าไม่ได้แค่ชนะซิตี้ แต่พวกเขาชนะใจแฟนบอลทั่วโลก ว่าความมุ่งมั่นและวินัยก็สามารถโค่นทีมแชมป์ได้เช่นกัน
สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ความพ่ายแพ้เกมนี้ไม่ได้แค่ทำให้พวกเขาเสีย 3 แต้ม แต่มันเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นรอยร้าวที่เริ่มขยายในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา นี่คือความพ่ายแพ้นัดที่ 3 จาก 9 เกมแรกในพรีเมียร์ลีก และผลคือซิตี้หล่นไปอยู่ห่างจากจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง 6 แต้มเต็ม ตัวเลขนี้อาจยังไม่ใหญ่โตนัก แต่ที่น่ากังวลคือฟอร์มที่กำลังแกว่ง ทีมที่เคยยิงได้ทุกเกมกำลังกลายเป็นทีมที่พึ่งพาคนเดียว ทีมที่เคยครองเกมได้อย่างมั่นใจกำลังเริ่มเล่นอย่างลังเลและกดดัน เป๊ปเคยพูดติดตลกว่าทุกปีสื่อก็จะยกแชมป์ให้ทีมอื่นก่อน แต่ปีนี้มันอาจไม่ใช่เรื่องตลกอีกต่อไป เพราะในขณะที่อาร์เซนอลเก็บแต้มอย่างนิ่ง ซิตี้กลับเริ่มสะดุดซ้ำในช่วงที่ไม่ควรพลาดเลยแม้แต่นัดเดียว สัปดาห์หน้าพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแต่ก่อนเกมนั้นอาร์เซนอลจะลงเตะกับเบิร์นลีย์ ถ้าอาร์เซนอลชนะก่อนซิตี้อาจต้องลงสนามโดยมีช่องว่าง 9 แต้มเต็มให้ไล่ และในลีกที่ทุกแต้มมีค่าขนาดนี้คำว่าพลาดอีกไม่ได้ คือสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของเป๊ปตอนนี้ คำถามคือ เขาจะหาทางแก้รอยร้าวนั้นได้ทันหรือไม่ ก่อนที่มันจะกลายเป็นรอยแตกที่ทำลายโอกาสป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้
สุดท้ายแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงสุดในโลกฟุตบอลยุคนี้ พวกเขามีนักเตะระดับโลกเต็มทีม มีโค้ชที่ฉลาดลึกในทุกมิติ แต่เกมนี้เกมเดียวที่พ่ายให้กับแอสตันวิลล่าได้กลายเป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นชัดเจนที่สุด เพราะมันบอกเราว่า ซิตี้ชุดนี้พึ่งพาเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์มากเกินไป ทุกจังหวะ ทุกการเข้าทำทุกความหวัง มักจบที่ชายคนเดียว และเมื่อเขาถูกปิดตาย เหมือนทั้งทีมก็หยุดนิ่งไปพร้อมกัน ฟุตบอลไม่เคยเป็นเกมของคนเดียว ต่อให้คุณมีนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก แต่ถ้าไม่มีระบบที่ช่วยกันสร้างสรรค์เกม คุณก็ไม่อาจชนะได้ตลอดไป ขณะเดียวกันแอสตันวิลล่าได้พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมเวิร์กและวินัย สามารถล้มทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ จากทีมที่เริ่มฤดูกาลอย่างยากลำบาก วันนี้พวกเขากลับมาด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และคำถามสุดท้ายที่เราทุกคนอยากรู้ก็คือ ซิตี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้อีกหรือไม่ หรือว่านี่จะเป็นปีที่เป๊ปและฮาแลนด์ต้องเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ร่วมงานกันมา คุณคิดว่าแค่หยุดฮาแลนด์ได้ จะพอหยุดซิตี้ได้จริงหรือเปล่า หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ